ในพุทธเถรวาท เป้าหมายสูงสุดคือการบรรลุนิพพาน ซึ่งหมายถึงการดับทุกข์และการหลุดพ้นจากวัฏจักรแห่งการเวียนว่ายตายเกิด นั่นเอง นิพพานคือสภาวะจิตใจจากการปล่อยวางจากกิเลส และการยึดมั่นในตัวตน เมื่อจิตเข้าถึงความจริงแท้ของธรรมชาติ ของทุกข์และความเป็นอนิจจัง ภายใต้การปฏิบัติตามแนวทางอริยมรรคมีองค์แปด ซึ่งประกอบด้วย ศีล สมาธิ และปัญญา จึงสามารถเข้าถึงสภาวะนิพพานได้เป็นนิรันดร์และปราศจากจากทุกข์ โดยสรุปแล้วในพุทธเถรวาท การบรรลุนิพพานหมายถึง การสิ้นสุดของทุกข์ และการหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดอย่างสมบูรณ์ เป็นเป้าหมายสูงสุดที่ผู้ปฏิบัติธรรมทุกคนพยายามเข้าถึงในการฝึกฝนตนเองให้ถึงความสงบ และความเข้าใจธรรมชาติของชีวิตอย่างแท้จริง